วันนี้มารีวิวรถจุ
สวัสดีค่ะ วันนี้มังกรจะมารีวิวรถ
สวัสดี สวัสดีครับวันนี้จะจะมารีวิวรถจุ
อ๋อ จะมารีวิวรถจกหรือรถแมคโครใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า วันนี้มังกรได้รถคันใหม่นะคะ ไหนมาดูใกล้ๆหน่อยสิคะ
นี่
โอ้
มันจะหมุนได้ด้วย
เอาหมุนได้ด้วยนะคะ โอ้
แล้วก็ทำแบบนี้ได้ด้วย
ไหน โอ้โห ยก ยก ยกตูด <laughs> ยกตูดเหรอ
ไม่ใช่
<laughs>
เท่ทำแบบนี้เท่
โอเค โอ้โห โอ้ย จับหัวหมุนได้ด้วย เออ ตีลังกาได้ไหม
ตีลังกา
ตีลังกาได้ไหม เอ้ย ตีลังกาได้ด้วย วิ่งแข่งได้ไหม
เสียงได้
วิ่งแข่งก็ได้ โอ้โห
มีมีล้อสีดูด้วย
โอ้ มีล้ออย่างนั้นด้วย อืม ขนของได้ไหม
ขนของได้จากดินได้
โอ้ ขนของได้ ตักดินได้นะคะ
ขนของทุกอย่างได้พวกเรามีพ่วง
อ๋อ สีอะไรคะ
ที่
รถจกสีอะไร
สีเหลือง
อ๋อ รถจกสีเหลืองล้อตะขาบสีอะไร
อันนี้สี สีดำ
สีดำ
อันนี้สีเหลืองอันนี้สีเหลืองกับสีดำไปหมด
อ๋อ
อันนี้อันนี้สีเหลืองไปหมด
เหรอคนขับสีอะไร
อันนี้ สีดำมีนิดนึง
เหรอ คนขับสีอะไรคะ
นี่
คนขับ
นี่ครับสีเหลืองเหมือนกัน
เฮ้ ใช่หรือเปล่า คนขับสีอะไร
สีแดง
Orange
ออเรน
สีอะไรคะ
สีเหลืองเข้มๆนิดนึง
สีส้ม
สีส้ม
โอเค อะไรนะ
ไม่มี ไม่มีตอนหนูเอามาเลี้ยงเข้าไปใส่ในนั้นอบอบมันมันมันอยู่ในนี้แล้วมันก็มันก็กิน
รอ
ใช่
ว่า
อาจารย์หาก็อบตอนยังเคยเล่นหนูก็เอาเมงมาใส่แล้วก็ให้มันกินเราจะทำทุกวันเลย
อ๋อ รอ <laughs> อ่า
หนูชอบ หนูว่าจะหาอบอบ
เสร็จหรือยังไหนรีวิวเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้ว
โอ้ เสร็จไปแล้ว <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ ไหนสวัสดีครับยังไงคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ